จากที่เรานะครับได้เพิ่มรายชื่อ คนไข้นะครับสำหรับ การตรวจกล้อง colposcope นะครับผมนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปทำการ ตรวจนะครับคนไข้ครับ วิธีทำก็คือนะครับ เราก็ double click ไปที่รายชื่อของผู้ป่วยที่เราต้องการทำการตรวจนะครับนะฮะก็คือเอา cursor mouse ไปชี้นะครับ แล้วก็ double click เข้าไปเลยนะครับ double click ไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง colposcopy นะครับขึ้นมานะครับ อ่าครับด้านบนก็จะเป็น detail นะครับ ผมมาเป็น ชื่อของผู้ป่วยนะครับอ่าแล้วก็เป็นชื่อของ physician นะฮะ ครับแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นในตรง เพจต่างๆนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับ เพจ info นะครับของของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะสามารถ กรอกเพื่อเก็บเอาไว้ ใน database ของ ของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ผมในโปรแกรมนี้นะครับ ข้อมูลจะถูกจัดเก็บไว้อยู่ในโปรแกรมนี้ครับ ซึ่ง จะกรอกเก็บไว้เลย หรือว่าเอาไว้มากรอกภายหลังก็ได้นะครับคือตรงนี้ก็คือในส่วนของโปรแกรมก็คือไม่ได้บังคับว่าให้ต้องทำตั้งแต่ครั้งแรกแต่อย่างใดนะครับผมนะครับมันก็จะไล่ไปเป็นเพจนะครับ อย่างเพจที่สองนี่ก็จะเป็นใน ในเรื่องของ history นะครับ เรื่องของประวัตินะครับเรื่องของ list นะครับ colposcopy นะครับ อ่าฮะอันนี้ก็คือ pathology นะครับ ในกรณีที่เกิดมีการตัดชิ้นเนื้อไปนะครับอพอได้ผล pathology มาแล้วก็สามารถลงมาลงข้อมูลเพื่อเก็บเอาไว้ใน database ได้นะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นเคสดีมานะครับ ในส่วนของอ การถ่ายภาพนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพจากกล้อง colposcope นะครับ ก็คือเราก็ ให้เลือกมาที่หน้า image capture นะครับนะครับให้เราเลือกมาที่หน้า image capture นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกนะครับที่ปุ่ม image capture นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับนะฮะ one click นะครับคลิกที่ปุ่ม image capture ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่างของ อ่า อ่ากล้อง colposcope นะครับขึ้นมานะฮะก็จะเป็น ส่วนตัวของหน้าต่างกล้อง colposcope นี้ก็จะ เชื่อมต่อสัญญาณจากตัวกล้อง colposcope อะครับที่เราได้ได้เซตเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำการถ่ายภาพนะครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับ การ capture ภาพครับทำได้ สองวิธีนะครับ คือหนึ่งนะครับ จากการ capture ที่หน้าจอนะครับ โดยใช้เมาส์คลิกนะครับ คลิกที่เป็นรูปตัว ตัวตัวกล้องนะครับผมนะฮะครับหรือสองนะครับจากตัว footswitch นะครับ จากตัว footswitch นะครับเราสามารถ capture จากตัว footswitch โดยการเหยียบ footswitch ค้างไว้สามวินาทีนะครับ ครับผมเนี่ยนะครับในส่วนของอ การถ่ายภาพนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับสามารถถ่ายทั้งทำเป็นภาพ capture นะครับภาพ capture นะครับ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอได้นะครับ คือถ้าเกิดเราต้องการถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยก็ให้ก็ให้เรากดคลิกที่ตรงปุ่มรูปวิดีโอเนี่ยนะครับ ปุ๊บนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มวิดีโอแล้วครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ record นะครับ นะฮะก็จะทำการ record Record ภาพนะครับ จากตัวกล้อง colposcope นะครับในขณะที่ทำการส่องตรวจอยู่นะครับผม ครับและในขณะนั้นก็คือสามารถที่จะ capture ภาพไปด้วยได้นะครับ โดยใช้สวิตช์หรือว่าใช้เมาส์คลิกนะครับ ที่ตรงรูป ตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ ครับผม นี่คือปรับ green filter นะครับ ปรับ green filter นะครับแล้วก็ capture นะครับ แล้วก็อันนี้ capture จากพื้นนะครับ ครับเมื่อถ่ายภาพนะครับ เมื่อถ่ายภาพครบแล้วนะครับ ให้เราหยุดนะครับผมถ้าเกิดเราถ่ายคลิปวิดีโออยู่ก็ให้เราหยุดคลิปวิดีโอนะครับ โดยการกดปุ่ม stop นะครับ อ่าฮะ กด stop แล้วก็ กด exit ออกจากหน้างานถ่ายภาพนะครับ ครับเมื่อเราถ่ายภาพครบแล้วนะครับเรากดออกมาจากหน้าตัวกล้อง กล้องถ่ายรูปแล้วนะครับ ที่หน้าโปรแกรมนะครับเราก็จะโชว์นะครับ คือด้านนี้นะครับก็จะเป็น ภาพ image capture นะครับ ส่วน ด้านขวาเนี่ยนะครับ ก็จะถ้าถ้าเกิดเรามีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะโชว์ไฟล์คลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับผมคือถ้าเกิดเราถ่ายมากกว่าหนึ่งคลิปนี้ก็จะเรียงกันลงมานะครับผมนะครับ วิธีการเช็คนะครับคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาเมาส์คลิกที่ตัวคลิปได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเล่น ก็จะเล่นไฟล์วิดีโอคลิปที่เราได้ record เมื่อสักครู่นี้ไปนะครับผมนะฮะ ครับ ในส่วนของไฟล์วิดีโอนี้นะครับผม สามารถ ส่งเข้าในระบบ PACS ที่รองรับไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ได้นะครับ คือตัวโปรแกรมก็จะแปลงไฟล์จาก เอ็ม พี โฟร์ เป็นไฟล์ DICOM นะครับ เพื่อส่งเข้าในระบบ PACS ของโรงพยาบาลได้นะครับ โอเคนะครับ คือหลังหลังจากเราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเราก็ ออกนะครับผมครับคลิกที่ไฟล์แล้วเราก็ กด exit นะครับ ในส่วนภาพ capture นะครับ ระบบก็จะมีการเขาเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือจะนับภาพไว้ให้นะครับ ก็จะมีเป็น total บอกไว้ทั้งหมดนะครับ ว่าเราถ่ายภาพไปแล้วทั้งหมดกี่ภาพนะครับก็จะโชว์ที่ ตรงช่อง row นี่นะครับ ก็คือห้าภาพนะครับเมื่อสักครู่เราถ่ายไปห้าภาพก็จะมีทั้งหมดห้าแถวนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ทางแพทย์นะครับ ก็อาจจะต้องเลือกภาพนะครับ จะต้องเลือกภาพมาทำการ diagnosis นะครับ เลือกภาพมาทำการ diagnosis นะครับ ที่หน้า colposcopic scopic finding and impression นี้นะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้เลือกภาพเนี่ย ในหน้านี้ก็ทางระบบนะครับ ก็จะไม่ก็จะไม่อนุญาตให้สามารถลงข้อมูลได้นะครับ คือเราต้องไปทำการเลือกภาพ นะครับ เลือกภาพนะครับ จากหน้า image capture ที่เราถ่ายภาพไว้นะครับนะครับ เลือกภาพมาไว้ที่หน้านี้ก่อนนะครับ ทางระบบจึงสามารถให้เราสามารถลงข้อมูล ในการวินิจฉัย การตรวจครั้งนี้ได้นะครับนะครับ วิธีการเลือกภาพนะครับก็คือในหน้า colposcopic finding impression เนี่ย ก็คือ Format ก็คือจะต้องเลือกภาพมาทำการวินิจฉัยเนี่ยครับทั้งหมด สอง ภาพนะครับ เราก็กลับไปเลือกภาพจาก หน้า Image Capture นะครับ เราต้องการภาพไหนคือให้เราคลิกไปที่ภาพนะครับ ให้ขึ้นเป็นไฮไลท์สีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกใช้ปุ่มคำสั่งด้านล่างนะครับ Image Info Copy นะครับ Colposcopy Diagnosis Page นะครับ เราคลิกที่ Page Info Copy ขึ้นมานะครับเราก็จะเจอหน้าต่างตัวหน้าต่างหนึ่งครับเป็นหน้าต่าง Setup Image Information นะครับ อันนี้ก็จะบอก detail ของรูปที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นะครับช่องนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับ คือเราสามารถที่จะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ใต้รูปของรูปนี้ได้นะครับอ่าฮะ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ Copy an image to diagnosis colposcopic นะครับ page tab นี่ก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่คลิกตรงนี้ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะ copy รูปไปหน้า colposcopic finding animation นะครับ คือถ้าเราต้องการ copy คือให้เราติ๊ก ที่ตรงช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ตรง select examination view นี้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าในวันนี้ครับเราเราเราส่องอะไรนะครับส่องส่อง cervix ส่อง vagina หรือส่อง vulva นะครับผมเราก็เลือกได้นะครับ จากนั้นก็คืออ่าเขาอ่าให้ทำการ send ภาพไปที่หน้า colposcopic finding นะครับผมนะฮะสองภาพคือเราก็ send ภาพที่หนึ่งก่อนนะครับ คลิกโอเคนะครับแล้วเราลองย้อนกลับไปดูนะครับที่หน้า colposcopic finding นะครับก็สังเกตว่าภาพที่หนึ่งที่เรา send สักครู่นี้มาแล้วนะครับแต่ตัวของโปรแกรมนะครับก็ยังจะไม่ให้เราทำการ ลงข้อมูลนะครับผมเนื่องจากว่าเราก็ยังไม่ได้เลือกภาพมาครบนะครับจำนวนสองภาพ ระบบก็จะฟ้องขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกภาพที่สองนะครับ ให้เราทำเราก็ทำการเลือกภาพที่สองนะครับ วิธีก็เหมือนจากการเลือกภาพแรกนะครับ คือเราก็เลือกภาพที่เราต้องการนะครับคลิกเป็นไฮสีฟ้าแล้วก็ เลือกคลิกที่ปุ่มนะครับ image info copy to colposcopy diagnosis page ครับครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติ๊ก copy เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้เราให้เลือกส่งเป็น second image นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเผลอกดไป ส่งเป็น send first image นะครับ ซึ่งมันจะซ้ำภาพแรกภาพแรกนะครับ ระบบก็จะฟ้องว่าเออมันมันซ้ำกันกับภาพแรกเราต้องการจะ replace หรือว่าแทนที่หรือเปล่านะครับ คือถ้าเราไม่ต้องการเราก็กด cancel นะครับ เราก็มาคลิก second image นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูที่หน้า colposcopic finding ครับ ซึ่งทั้งสองภาพที่เราเลือกมานี่ครบแล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็จะสามารถ ทำให้เราสามารถมาลงข้อมูล diagnosis จาก ที่ตรงหน้านี้ได้นะครับผม ตรงนี้คือการให้สกอร์นะครับคือแพทย์ผู้วินิจฉัยก็จะเป็นคนลงนะครับ คือ สกอร์ก็คือทางตัวโปรแกรมก็จะรวมให้นะครับ เป็นอัตโนมัติคือทาง ตรงด้านนี้ครับ อาร์ ซี ไอ Total Score นะครับ ครับผมหลังจากลงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิก Save นะครับผมนะฮะ ให้คลิก Save หนึ่งครั้งนะครับ ให้คลิก Save หนึ่งครั้ง นะครับที่ Save แล้วแล้วก็ จากนั้นก็จะทำการ print เป็น report นะครับ ที่เป็น report อ่า report ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับผมอ่าเป็น one image นะครับ อ่าฮะ one image ก็คือเป็น report เกี่ยวกับรูปนะครับ select image ก็เราสามารถเลือกรูปที่เราถ่ายนะครับอ่า อ่า อ่าเลือกเฉพาะบางรูปนะครับ ลงมาโชว์ใน report ได้นะครับ อ่า series of image report นี่ก็หมายถึงว่าอ่าเราถ่ายมาทั้งหมดกี่รูปเนี่ย ถ้าเราใช้อ่า series of image report เนี่ย คือระบบก็จะดึงรูปทั้งหมดที่เราถ่ายไว้ลงมานะครับ โดยที่เราไม่สามารถที่จะเลือกเป็นบางรูปได้ครับ อ่า แต่ถ้าเกิดต้องการ report ที่อ่าเป็น report เกี่ยวกับ การ วินิจฉัยโรคนะครับ หรือการให้สกอร์นะครับ ในในหน้าที่เราทำอยู่นี้นะครับ ก็คือให้เรามาเลือกใช้ report ที่มีชื่อว่า Colposcopy Diagnosis Visit Report ทู นะครับผมนะฮะ คือเราคลิกไปปุ๊บนะครับอ่าฮะในหน้า report นะครับหน้า report ก็จะเป็นอ่าโชว์ในส่วนของตัว report ก็จะโชว์ ข้อมูลนะครับในหน้า Colposcopy Finding นะครับ and Impression นะครับเมื่อกี้นี้ที่เราให้สกอร์ไปนะครับอ่าก็จะอันนี้ก็จะเป็น report ที่สมบูรณ์แบบนะครับ และเป็น report ที่นิยมใช้กันในหลาย ๆ โรงพยาบาลนะครับนะฮะ จากการตรวจสอบหลังจากตรวจสอบข้อมูลใน report ว่าถูกต้องแล้วนะครับ เราจะทำการปริ้นนะครับ ถ้าเราจะทำการปริ้นเราก็เลือกครับพิมพ์ที่รูปปรินเตอร์นะครับ เพื่อพิมพ์รายงานนะครับ นะครับ เนื่องจากเวลาเราเซตเครื่องมือก่อนส่งมอบนี่เราก็จะทำการลง driver กับอุปกรณ์ร่วมไว้หมดแล้วนะครับ คือเราก็คลิกที่รูปปรินเตอร์เราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ อ่าฮะจากนั้นเราก็สั่งปริ้นนะครับอ่าหรือนะครับถ้าอ่า ตัว ซอฟต์แวร์นะครับได้เชื่อมต่อกับระบบ network โรงพยาบาลคือสามารถเชื่อมต่อกับระบบ PACS ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะส่งไฟล์ ไฟล์ report เนี่ยนะครับเป็นเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับไฟล์ พี ดี เอฟ report เนี่ยส่งเข้าไปในระบบ PACS ได้นะครับในรูปแบบของ พี ดี เอฟ DICOM นะครับ โดยเราก็คลิกที่ตรงปุ่ม send พี ดี เอฟ to PACS นะครับ อ่าฮะแล้วเราก็ยังสามารถเซฟไฟล์ report อันนี้ครับเก็บไว้ดูในภายหลังได้นะครับ เพียงแค่เรามาคลิก ตรงปุ่ม save พี ดี เอฟ to history log นี้นะครับ ครับผม จากนั้นก็เป็นอันอัน เสร็จสิ้นการใช้งานซอฟต์แวร์ Thai Colposcope นะครับ ครับหลังจากการปิดเสร็จแล้วเราก็ครับปิด ในหน้า report ออกนะครับ จากนั้นเราก็กด exit ออกนะครับ ครับ